สวัสดีครับผมเอซิปามครับจากอีซูซุมหานครศรีนครินทร์นะฮะวันนี้ส่งรถครับ แน่นอน ชุดใหญ่ไฟกระพริบ MU-X 3 คัน one two three 3 คัน รอบที่แล้วอีกหนึ่งเป็น 4 ก็คือจากมิสเตอร์เซอร์เกย์โคชินคอฟ four cars yeah ถามความรู้สึกหน่อยอันนี้เป็นคุณบีนะฮะเป็นเปรียบเสมือนเลขาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
เป็นทุกอย่างให้เซอร์เก้แล้ว ถามเลย
ค่ะ
ทำไมเซอร์เก้จึงเลือกมิว
เออเขาบอกว่าเป็นรถอะค่ะที่เป็นรถยอดนิยมในประเทศไทย
จ้า
แล้วก็ ด้วยคุณภาพของตัวรถแล้วก็ราคาที่เหมาะสมเขาก็เลยเลือกที่จะซื้อสี่คัน ค่ะ
สี่คัน four car นะฮะ แล้วการ service ของปาล์ม for my service how about my service for you and for about your company ภาษาไทย
Service ใช่ไหมคะเป็นการบริการของพี่ปาล์มดีมากก็คือดูแลทุกอย่างตั้งแต่คุยเรื่องราคาคุยกับประกันแล้วก็เอารถมาส่งให้ถึงที่ที่พัทยาค่ะ
ใช่ ส่งรถถึงที่ผมก็ส่งนะฮะ ไม่ใช่ไม่ส่งนะฮะ ก็ตามนี้เลยครับ3คัน one two three แล้วก็จริงๆมีอีกคันหนึ่งด้วย แต่ว่าอีกคันหนึ่งน่าจะไปใช้งานแล้ว
ใช้งานแล้ว
นะฮะ ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณ for the about the thank you for Mr. Sergey Kochenkov to choose Isuzu Mahanakorn and me AC Palm to the buy Isuzu MU-X 4 car and maybe next time for about the buy more than the Isuzu, maybe like the D-Max or about the MU-X. And you see it in the camera ไปสลับมา For the next time maybe for the see about the Isuzu MU-X or the about the D-Max. Yeah, and next time to about the have get a contact with me or the about the next time to the buy.
You are King Palm number one seller.
Yeah, thank you, thank you ขอบคุณครับ Thank you. Yeah, because this one I take this for you. Yeah, for about Starbucks, KFC. Yeah, in the about the Amazon.
Yeah.
Yeah, that's cool.